สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมมี เอฟ ซี นะครับทักทายและสอบถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับว่า พี เอฟ ไก่ทะเลาะกันนะครับจิกกันในช่วงวัยนะครับก็จะมีช่วงวัยที่จะทะเลาะกันคือประมาณนะครับประมาณเริ่มตั้งแต่เดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งสองเดือนนะครับแล้วจะไปหนักกันอีกทีตอนสามเดือนคราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้เลี้ยง <laughs> ไม่ได้เลี้ยงอยู่กับแม่ล่ะเราเลี้ยงรวมกันอยู่มันตีหย่าอะไรกันวะน่านี่คือสัญชาตญาณนะครับของ อ่าไก่อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไก่ อะไรก็ช่างนะครับผมคือหนึ่งเขากำลังแบ่งชั้นวรรณะนะครับว่าแบ่งชั้นกันนะครับว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่เป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเขาก็จะมา ประลองกำลังกันนะครับผมก็จะทำให้เกิดการทะเลาะกันภายในฝูงที่เราเลี้ยงไว้ไม่ว่าจะฝูงนั้นมีกี่ตัวก็ช่างนะครับผมก็จะมีตัวที่อยากจะเป็นจ่าฝูงนะครับที่จะมาเจอกันนะในช่วงอายุประมาณเริ่มตั้งแต่เดือนครึ่งสองเดือนนะครับแล้วจะไปหนักกันที่สามเดือนนะครับหลักใหญ่ๆนะครับที่ต้องดูนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการที่จะไม่ให้ไก่ทะเลาะกันทำยังไงหนึ่งอย่าให้เขาอยู่กันแออัดเกินไปนะครับผมอย่าอยู่กันแออัดเกินไปพยายามนะครับพอไก่เริ่มจะมีการ หยอกล้อกันแรงๆเนี่ยเรารีบขยับขยายล้าวที่เขาอยู่นะครับให้มันกว้างขึ้นนะครับหรือว่ารีบเอาเขาปล่อยสู่ พื้นที่ธรรมชาติให้ไวที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบ กึ่งขังกึ่งปล่อยคือมีล้าวแล้วก็มีรั้วล้อมรอบเนี่ยนะครับ เราก็ควรที่จะย้ายจากล้าวเล็กๆเนี่ยไปสู่ล้าวที่มันใหญ่ขึ้น นะครับสองอย่าให้ไก่เครียดนะครับเช่นน้ำที่ไก่กินควรจะผสมวิตามินเกลือแร่นะครับไว้ถ้ายิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆทำยังไงนะครับผมพยายามทำให้เขามีพื้นที่เย็นๆนะครับ ให้เขาอยู่ให้ได้เยอะที่สุดพื้นที่เย็นๆเป็นแบบไหนคิดเอาเองถ้าคิดไม่ได้รอคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอันแน่ข้อต่อไปข้อที่สามนะครับผมถ้าเกิดไก่นะครับเริ่มหยอกล้อกันแรงขึ้นจะทำยังไงดูนะครับบริเวณปากเขานะฮะเดี๋ยวจับตัวอย่างให้ดูนิดนึง กลัวไก่จะจิกกันแล้วเกิดบาดแผลฉกรรจ์ทำยังไงนะครับผมนี่นะฮะไก่เราจะดูแบบนี้นะครับผม ปากเห็นไหมมันจะเหมือนเล็บคนอ่ะ มันจะเหมือนเล็บคนพอเราจับอย่างเงี้ยมันจะมีแววที่จะมีเห็นเป็นร่องเนื้ออยู่นะครับแล้วก็ที่เลยออกมาดูเลยมันคล้ายๆกับเล็บเรากับหนังเล็บเอ่อที่เราจับตัดเข้าไปถ้าเกิดเลยเล็บเข้าไปแล้วเจอเนื้อมันจะเจ็บไก่ก็เช่นกันครับมันจะมีปากที่ยื่นออกมาอย่าไปตัดตามรอยปากนะครับให้ตัด ตัดตรงๆเข้าไปเลยให้ปากเขาให้ปากเขาแบนเป็นปากเป็ดนะครับอ่าแล้วก็ฝนข้างๆเพราะว่าตรงที่มันเป็นแบนๆนะพอเป็นแบนๆเสร็จปุ๊บมันจะมีสีมีเหลี่ยมใช่ไหมมีเหลี่ยมเอาตะไบฝนเหลี่ยมข้างๆให้หมดคม อ่านั่นแหละตัดนะครับแต่งทั้งปากบนและปากล่างแค่นั้นเองครับแล้วก็ตัดเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาไก่เขาทะเลาะกันแล้วเขาจิกกันนะครับมันจะได้จิกกันไม่เข้านะครับผมหนังก็จะได้เป็นแค่รอยปื้นๆนะฮะไม่ถึงก็ฉีกขาดเนาะอ่ะ แล้วกรณีต่อมานะครับผม ถ้าเขาทะเลาะกันไม่ยอมเลิกทำยังไงไก่จะเริ่มมี มีแผล มีแผลเล็กน้อยเลือดซิบๆนะครับให้ซื้อยาหม่องเอาที่แรงๆนะฮะเอาที่แรงๆแบบโบราณโบราณพวกถ้วยทองพวกลิงถือลูกท้ออะไรประมาณเนี้ยเอามาทาที่แผลหนึ่งทาบริเวณแผลไก่จะแสบแผลสองทาบริเวณขอบตาเราเลยเคยเล่นไหมตอนไปโรงเรียนเด็กๆนึกนึกตอนเคยเป็นเด็กกันไหม เอายาหม่องป้ายตากันนะโอ้ยแม่งไม่อยากทำไมแล้ววันนั้นอ่ะนั่นแหละนะครับเอายาหม่องทาแผลเสร็จเอายาหม่องทาบริเวณขอบตาอย่าไปทาในตานะทาบริเวณขอบตาให้ไอมันระเหยร้อนๆนะครับผมแล้วก็ทาใต้ปีกจะใส่ตามปีกบนปีกล่างนั่นแหละให้ทาทั้ง ทั้งทั้งทั้งสองตัวนะครับที่ทะเลาะกัน กรณีต่อกรณีต่อมาทำแบบนี้แล้วยังยังไม่ยอมจบ ถ้ายังไม่ยอมจบนะครับกรณีสุดท้ายที่เราต้องทำคือจับไอตัวหาเรื่อง นะครับจับไอตัวมันจะมีไอตัวหาเรื่องอะไรสองตัวที่ทะเลาะกันมันจะมีตัวหนึ่งที่ตัวหาเรื่องไปทะเลาะกับตัวอื่นเรื่อย จับตัวนั้นออกมาขังสุ่มไว้นะครับขังกรงไว้ก็ได้ออกมาขังกรงไว้นะครับผมอ่า สักสองสามวันแล้วปล่อยเข้าไปให้เขาเขาก็จะทะเลาะกันอีกก็ให้เขาทะเลาะกันให้ให้งอมแล้วก็แยกออกมาอีกนะครับทำอย่างนี้สักประมาณสามครั้งนะครับไอตัวที่แยกออกมาเนี่ยมันจะเริ่มไม่ไม่สู้ใครแล้วมันจะเริ่มเจ็บระบมนะครับแล้วก็ทายามุงยาหม่องตามปกติไปนะครับแล้วก็แยกออกมาแล้วก็จับเขาเข้าไปปล่อยสักระยะหนึ่งเขาก็จะหยุดทะเลาะกันก็จะเป็นอันอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าเกิด เกิดปัญหาจริงๆไม่ยอมอยู่อยู่ด้วยกันไม่ได้เลยให้แยกไอ้ตัวปัญหามาเลี้ยงเดี่ยวนะครับเลี้ยงเดี่ยวจนโตเลย เลี้ยงเดี่ยวจนโตนะฮะพอเราเอาไปปล่อยฝูงเอาไอ้ตัวมีปัญหาเนี่ยไปปล่อยที่หลังนะครับผมมันจะกลายเป็นตัวแปลกหน้าระหว่างฝูง คราวนี้นะครับพอโดนเจ้าถิ่นไล่บี้โดนเจ้าถิ่นไล่บี้สักพักหนึ่งนะครับใจเขาจะฝ่อแล้วเขาก็จะไม่สู้นะครับก็จะหมดปัญหาไปนะครับอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้เวลาเนาะถ้าเกิดเราป้องกันมาแต่แรกแล้วมันยังเกิดปัญหาจริงๆนะครับผมก็ลองแก้นะครับด้วยการขีบปลายปากออกพอขีบปลายปากออกเสร็จปุ๊บไม่หายลองทายาหม่องทายาหม่องเสร็จแล้วก็แยกออกมาเลี้ยงนะครับแยกออกมาเลี้ยงสองสามวันแล้วก็เอากลับไป ทะเลาะกันนิดนึงแล้วก็เอาแยกออกมาเลี้ยงอีกทำประมาณ สามสี่ ครั้งถ้าไม่หายให้แยกยาวแยกยาวจนเราเอาไก่ทั้งหมดไปปล่อยอยู่ฝูงให้เป็นเจ้าถิ่นแล้วค่อยเอาตัวนี้กลับไปนะครับแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ใช่เจ้าถิ่นนะฮะเขาก็จะโดนคุม นั่นเองนะครับปัญหาก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับผมถ้าเกิดมันแก้ไม่หายจริงๆให้แยกตัวนั้นเลี้ยงเดี่ยวยาวไปเลยนะครับถ้าเกิดกลัวเสียนะครับผมเพราะว่า ไก่ดีหนึ่งตัวนะครับก็มีมูลค่านะฮะไม่เสียเวลาหรอกถ้าเกิดเราจะแยกเขาเลี้ยงนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ พี เอฟ ไปละ บ๊ายบาย